สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่คุณพี่คุณน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนาตยาสวัสดีค่ะลูกเร็ว นาตยาจ๋า อ่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วสวัสดีค่ะ ถอนสายบัวสวยๆลูกถอนสายบัวสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นค่ะแซ่บไหมลูกกินอ้อยแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บครับ แซ่บเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแม่วาสนากินครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ใจบุญเจ้าของอ้อยนะครับ เอาความหวานมาเพิ่มให้สองสาวของเรานะครับ อ่ะ แม่ถือให้แป๊บนึง เดี๋ยวอ้อยให้อีกกันครับ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ น้องกวางยังไม่เลิกเรียนเลยครับ เพิ่งเปิดเทอมใหม่นะครับ เปิดเทอมได้สองวันนะครับ ก็อ้อยมาเพิ่มความหวานให้นะครับ วันนี้มาช่วงเย็นๆหน่อยครับ
ถามนาตยาพรุ่งนี้ผิงไฟไหม หนาวไหมนาตยาหนาวไหม
นาตยามือผิงไฟบอโลก ผิงไฟบอ นาตยาผิงไฟบอมืออื่น อ่ะผิงไฟสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว ถ้าอยากผิงไฟสวัสดีจ้าหน่อย สวัสดีจ้าสวยๆลูกอ่อนๆลูกอ่อนๆ กำลังกินครับไม่สนใจ <laughs> ถ้าได้กินครับไม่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 สนใจเราถามเลยครับ ดูครับดูสายกินของเราครับ คุณแม่วาสนาบอกชิวๆครับอ้อยเท่านี้นะครับมีมีอีกไหม นาตยาแสบบอลูก นาตยาแสบบอ แสบบอลูก กำลังขัดจังหวะอีกแล้วครับชอบขัดจังหวะมากเลยครับ เดี๋ยวถ้าเขาพร้อมเขาก็จะตอบนาน แสบบอแสบ แสบบอลูก เอาถ้าแซบถ้าถ้าแซบเดี๋ยวมีรางวัลให้ โอ้แซบบอ หวานหวานเนี่ยลูกหวานหวาน แซบ ครับแม่คุณแม่เอาข้าวเหนียวมาฝากหน่อยครับขอข้าวเหนียวหน่อยครับ นี่ครับข้าวเหนียวครับ ได้มาให้ครับคนก็ได้กินช้างก็ได้กินครับจกให้แน่ปะครับ ควานสาวของเรายังไม่เลิกเรียนเลยครับพี่กิ๊กกับน้องกวางนะครับ เพิ่งเปิดเทอมใหม่ อยู่บ้านก็จะเงาเงาหน่อยครับเอาลูกอ่ะนี่ได้ข้าวเหนียวมาให้แล้ว ลูกข้าวเหนียวครับลูกข้าวเหนียวนาตยาลูกข้าวเหนียวคุณแม่วาสนาจะจะกินไม่ค่อยเป็นนะครับข้าวเหนียวเดี๋ยวลองป้อนดูครับ เอาคุณแม่คุณแม่ถือให้ถือกล้องให้เนี่ย ครับ ขอโทษนะครับสั่นๆหน่อยครับ เดี๋ยวลอง ลองให้คุณแม่วาสนากิน แต่นาตยานี่ชอบมากครับคุณแม่วาสนายังเคี้ยวอยู่ครับรอแป๊บนึง สาวเหนือกินบ่สาวเหนือกินข้าวเหนียวเป็นบ่เนาะ อ้าวกินเหมือนกันครับอ้าว สาวเหนือก็กินข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับ อร่อยไหม ไหนใครแซ่บใครแซ่บใครแซ่บ ใครแซ่บ โอ้นาตยาแซ่บบอ อ่าแซ่บโอเคครับ สวัสดีงามๆเนี่ยวะขอบคุณค่ะเนี่ยวะ สอนสายบัวสองเข้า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 จะไหนลูกสองเข้าจะไหน ดีครับ อยู่บ้านก็มีผมกินข้าวเหนียวคนเดียว <laughs> ลูกสาวกับแม่น้องนาตยาก็ไม่ค่อยกินครับ โอ้ยโควิดก็เข้าอีกแล้วครับไม่รู้จะได้ทำงานวันไหนนะครับ เริ่มจะคิดถึงบ้านอีสานบ้านเกิดแล้วครับ อีสานบ้านเกิดก็เริ่มจะเกี่ยวข้าวแล้วครับ เริ่มจะมีตอซังให้ช้างกินแล้วครับที่บ้าน แม่วาสนาอย่าเอาบ่เอาอีกบ่ อ้อยเต็มปากอยู่เนี่ยเอา เดี๋ยวอ้อยก่อนวะ เดี๋ยวอ้อยทีละสามลำครับ แซ่บบอ จะเอาผู้เดียวเบิดติ๊บเล่นทีเดียวเนี่ย ให้แม่วาสนาน้ำนี้ อ้าวสาวเหนือก็กินเป็นครับ ครับ
กินเองในปาก
นาตยาก็ถามแม่วาสนาครับแซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> แม่วาสนาไม่ต้องถามครับ เรื่องกินนะบอกขอให้บอกครับแม่วาสนาครับ ก๊อบแก๊บมาทำไมลูก ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยากกินอ้อยบ่ใส่สลาไปใส่วะ พบกันช่วงเย็นๆนะครับกับสองสาวของเราครับ น้องนาตยานี่กินช้ามากครับ แม่แม่เอาข้าวไปหว่านให้ไก่หน่อย ให้ไก่กินด้วย อืมตรงนู้น กอบแก๊บกอบแก๊บก็มาครับกอบแก๊บไปไหนลูก นี่ก็พี่บิ๊กครับจะเฝ้าพี่นาตยาตลอดครับพี่บิ๊กซี อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แม่วาสนาอ้วนมากครับ ก็กำลัง รอลุ้นอยู่นะครับ <laughs> ว่าจะมีวาสนาจะมีน้องกับเขาหรือเปล่าครับแม่วาสนานะครับ ครับอร่อยมากครับสองสาวของเรา <laughs> ช่วงค่ำๆครับใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็พาไปเดินออกกำลังกายกลับมาก็เลยพามา กินอ้อยต่อนะครับ พอดีมี ห้องแถวใกล้ๆสวนเรานะครับเขาขายน้ำอ้อยคั้นนะครับที่ปลายมันเขา คั้นไม่ได้เขาก็ให้ไปเอามานะครับ แกก็เก็บไว้ให้สองกระสอบนะครับ ทั้งกินทั้งจะหลับแล้วครับนาตยา ดูท่ายืนกิน <laughs> แม่วาสนาชิลมากครับ บอกอ้อยแค่นี้ชิวๆครับ กินไม่ถึงสิบนาทีครับ จะหมดสองถุงปุ๋ยแล้วครับ สองกระสอบแล้วครับ นาตยากลัว <laughs> กลัวแม่วาสนา ไอ้นี่ครับ ชายเท้าก็ ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ เหมือนก็ทำเหมือนขาไขว่ห้างครับ เอาอีกแล้วครับ แม่วาสนาเอาอีกแล้ว เป็นไงลูกนาตยาอร่อยไหม แซ่บไหมลูก หวานไหม ดูดูเขาถามแม่แม่วาสนาครับ รักมากครับ รักแม่วาสนานะครับ พี่นาตยาเหมือนแม่กับลูกเลยครับ แต่เขาไม่ใช่แม่กับลูกนะครับ นาตยานี่ก็อยู่กับผมตั้งแต่เด็กๆครับ คุณแม่ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆครับ ตั้งแต่อายุสองขวบนะครับ ตอนนี้นาตยาก็ได้ยี่สิบสามแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ยี่สิบห้าแล้วครับ ขอโทษด้วยครับ <laughs> แม่วาสนานี่ก็เพิ่งมาอยู่ด้วยได้สามปีนะครับ ก็ ไปซื้อเขามาครับ ก็แต่ก่อนเป็นช้างลากไม้นะครับ ที่ภาคเหนือนะครับ ที่ อ่า อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ครับผมวันนี้ก็ กราบขอบคุณมากๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ค้าขายก็ให้ร่ำรวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณมากๆนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอภินาตยาสวัสดีจ้าหน่อยลูกเร็ว นาตยาสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่ เอฟ ซี คุณพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คุณพี่คุณน้องสวัสดีจ้าถอนสายบัวหน่อยลูกเร็ว นาตยาจ๋าลาท่านผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีค่ะ สวยๆลูกสวยๆเอาสวยๆนาตยาทำสวยไหมลูกสวยไหมสวยครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยนะครับ